วันนี้มีงานโรงเรียน แม่แบบฝ่าวสุขีด ถึงแล้วค่ะ ตีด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 ี
Baby.
ตอนนี้ก็มางานโรงเรียนขอบคุณชุดสวยจากน้าแป้งนะคะ
Julien, Lega.
คุณครูให้ทำกิจกรรมนะคะ เราก็จะไปตอบคำถาม ป๊าป๊าก็ดูกิจกรรมของโรงเรียนก็จะเขียนชื่อของเด็กแล้วก็ของแม่ของพ่อ จะมีตอบคำถามที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
Lun.
เด็กหญิงคนนี้ มีแม่แล้วเธอไม่เดินเองเลยนะคะ
Anna.
Jasmin, vad är det för färg på kattungarnas ögon här? Vad har kattungarna för färg på sina ögon?
บรอะไร
Mm.
หยอคำถามต่อไป คำถามต่อไปเดินไปเรื่อยๆ คำถามมีรอบกับแดด
Mamma.
อุ้ยห่อน แม่รีบมาเลิกงานบ่ายสามครึ่งแล้วลูกก็เริ่มกิจกรรมบ่ายสามครึ่งนะคะ
Mamma, det är sommarfesten.
อ่าฮะ
Där.
Sommerfesten
Snart vi tar ha tårta.
อ่าอ่าฮะ
Tårta.
Snart har tårta เหรอลูก พี่จัสมินบอกว่า Sommerfesten เป็นกิจกรรมฤดูร้อนนะคะ ตอบคำถามเสร็จแล้วเราก็จะไปกินเค้กกันโอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณชุดสวยจากน้าแป้ง จากไทยแลนด์
Boll.
ชุดแฝดพี่น้องเลยบอลใส่งานแรก
Boll.
Varsågod.
En sån här boll. Hopp.
อืม
Nej!
กิจกรรมที่โรงเรียนกิจกรรมซัมเมอร์
Titta här Jasmin, tar du emot?
ผู้ปกครองทุกคนก็มานะคะ โยนใหญ่เลยสองสาว โอ้โห
Kasta lite närmare då.
ยูริดุกดิก
Mål!
อืมอืม
Träna på nä nära håll först.
อืมโอ
Oj!
้แก้มแดงไปแล้ว แก้มแดงไปแล้วเด็กๆ
Mål!
ว้าว อันนี้คุณครูนะคะป๊าป๊ามามาชุดสีเหลือง ลูกชุดสีฟ้าโอ้ฟีน
Nej!
Ja, duktig Jasmin.
ป๊าป๊ามามากูลลูกสีฟ้า พ่อแม่สีเหลืองนะคะ อืม
Jag ropar förrän den sitter.
<laughs> หน้าแดงหมดแล้วฝรั่งหน่อย แก้มแดงหมดแล้ว เล่นตากแดด แดดดีมากทุกคนแบบนอนอาบแดดเล่นตากแดดคือความสุขเลย
What, what come this for?
มาอ๋อจัสมินและเพื่อนของเธอเพื่อน
Yeah, and this is my chair.
Nej, det där var väl inte Jolins.
ว้า
And it's a unicorn.
อ๋อฮะ
Okay. <laughs> No.
ฟีน
And you can drink from Maisie's bottle.
You can drink อ๋อ Nej kan inte.
Nej, det är inte din Jolin. Du har din där inne någonstans.
อ๋อ
Får gå
Tack för snäll. Tack för snälla.
Yeah. Yeah, but my little buddy's over
Får gå och hämta.
อ๋อ
there.
That, that well, most Swedish companies will take that into account. They won't plan around a set time in the day or how. Yeah, you have control
Och det kommer du ju.
Lee
Yeah, you have full control over
Jasmine stå bakom henne.
Because we're still working for an English company, they don't have the same holidays.
Fin. Oh, fin. Jolene go stå där.
I mean, like if there's something to
Tack så mycket.
Can I take a photo too, Hills? Wait, wait, wait.
Du kan ju stå upp Jasmin, du behöver inte
Jasmine, ja.
Come, Haley, come, let's go.
Åtminstone med barnen då.
อ๋อตอนนี้คุณครูก็รวมพลเด็กแล้วนะคะ
Eller alla kanske. Jag vet inte.
วันนี้พ่อกับแม่ก็มาโรงเรียนลูกนะคะ ข้างล่างก็มีกิจกรรมฉลองฤดูฤดูร้อนก่อนที่จะปิด เทอมเด็กๆค่ะป้าค่ะทอด
Jolin, ska du gå och sjunga? Pappa tar den.
อันนี้คือชุด โรงเรียนมาโรงเรียนของเด็กๆนะคะ
Gå och sjunga då, Jolin.
หน้าร้อนใส่ชุดอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น หน้าหนาวหน้า
Ska du gå och sjunga med barnen?
ร้อนฤดูหนาวฤดูร้อนนะคะ ใส่ชุดอะไรก็ก็ได้ประมาณนี้ ที่นี่ไม่มีชุดยูนิฟอร์มตายตัวค่ะ ตอนนี้คุณครูก็รวมพลเด็กๆนะคะ จะทำกิจกรรมร้องเพลง อืม คุณครูยืนกล่าวต้อนรับผู้ปกครอง อืม <laughs> จะอยู่ตรงนี้ ลีจะอยู่ตรงนี้ ส่วนจูลีนคุณครูอุ้มอยู่นะคะ <laughs> การแสดงของเด็กๆที่โรงเรียนกับคุณครูนะคะ <laughs> จูลิน จูลิน inte stå själv.
Va?
จูลิน hon vill inte stå själv.
Nej.
ไม่ยอมยืนเองเลยเด็กหญิงจูลิน คุณครูได้อุ้มไว้
Det är fyra sådana bara.
<laughs> ที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คือคุณครูนะคะ ที่ยืนทุกคนที่ยืนก็คือคุณครูที่โรงเรียน อือฮึ ตอนนี้ก็เด็กๆได้ฟรีกานะคะ ก็คือไปดื่มน้ำดื่มกาแฟกัน เด็กหญิงจูลิน เอา กาสีกา we go กินเค้กไปกินเค้กกันกิน tårta กันไป fika กันค่ะ โอเค อืมไฮ ไฮ
Tårta?
Bubbles.
Ja, bebis.
Babies.
Ja. Så mycket för bebisar du. Ja.
อ๋อ
<laughs> Alltså, ja, det är bebis.
Den där stolen.
โอ้เค้กใหญ่มาก ไปเอา
No!
ไปเอากับคุณครูสิลูก จัสมินไปขอเค้กกับคุณครู Vänta pappa gå hämta sked.
Ah.
ย่า รอป้าป้าไปเอาช้อนมาก่อนนะคะ แฟด แฟด เลีย อู้ บรซาบรซา วันนี้เป็นแฝดเลยชุดเหมือนกันเลย วันนี้พี่แต่งหน้าสวยด้วย
Mamma.
จูลินยิ้มหวานก่อน อ๋อบโลซาบโลซา
Ont.
<laughs> บอกว่าเจ็บ ฟิน
Pappa!
ว้าว
Mm.
Kanske pappa går och hämta mer dricka va? อืม อร่อยไหมลูก กินเค้กอร่อยมากเลยค่ะ
Var är hennes vatten då?
เอามาแลมนะบอก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติ๊ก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  เก่งมากเลย กินเองด้วย อร่อยไหมพี่
Mm.
อืม เก่งมากเลย กินเองด้วย ไม่ให้ป้อนเลย Hi เฮลี่
Hailey!
เฮลี่
Hi.
อ๋อ bästa vän เพื่อนรักของจัสมินนะคะ อืม
Katten! Äh? Next to you.
Mamma? อ๋อ Fin
Yeah.
อ๋อ
Mamma, hon flyttar till här.
Ja.
Yeah. That's because I love sitting here.
Fin prinsessa prinsessa เฮลี่ อะไรฮะ
Ah, yeah.
แฮร์รี่อ๋อเฮลี่ เพื่อน
Yeah, but this is so beautiful anyway.
อ๋อ
Stolen, det här är inte stolen, det är bara gräsmattan.
But today I was going outside.
I'm going to sit outside.
อ่าฮะ
And the, then I was going to train.
Fågeln fågeln
Oh! Ow! Ugh,
อืม
it's okay.
อ๋อ
Soon I will set it up again.
Har du ätit klart?
Yeah.
Aha, är det gott?
Yeah.
Ja, jättegott. อ๋อหยอกน้อง <laughs> น่ารัก lovely อ๋อ
So, so how are you?
Babies เดินเล่นอย่างสบายใจไปโกกุ้งอะ ไปเดินไปกุ้งอะอยู่ไหนโชว์แม่ค่ะ อยากไปเล่นชิงช้า จัดไป โอเค วันนี้วันของเด็กๆ
Mom, can I have this?
Yes, you can have this one.
And I can go, Mama.
Good. You can do by yourself. Which one? Julie will sitta här?
Och jag sitter här.
Okay. Sitta här. Mamma hjälpa?
Here. So I think it's better to sit here.
Ja.
Here, Hailey. Yes, right there.
Hej.
Hey.
I,
So I'm gonna
Hej. <laughs>
take away this one. You wanna sit there?
Bra! จูลีนั่งกับเพื่อนค่ะ
You wanna sit there?
<laughs>
See your feet?
Haley, where are you? I cannot see you anymore.
Grandma can can see you. You. It's more safe when you sit there.
I want to switch again.
Mm.
Uh-huh.
Yeah, okay.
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 Wow. You swing, swing.
Why? Och det räcker.
Just because?
เด็กๆไม่ยอมกลับบ้าน
Mommy, can we stay here?
<laughs>
Jag måste cykla bak, ja, ja.
กลับบ้านเรา ปั่นจักรยานค่ะเด็กๆ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ทุกคนก็กลับบ้าน ห้าโมงครึ่งค่ะเลิก วันนี้ก็มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนกับลูกๆพ่อแม่นะคะ มาทำกิจกรรมกับเด็กๆค่ะ กิจกรรมฉลองฤดูร้อนก่อนปิดเทอม <laughs> จูเลียนจะขับจักรยานกลับบ้านแล้วนะ โอเค come sitta med mamma
Bara ta Så, här, kom.
ขาเห็นเหียนกับยาขี้ของเอื้อยโอ้ยนี่ที่ของหนู นี่คือที่ประจำตำแหน่งของน้องจูลีนค่ะเดี๋ยวป้าช่วย โซ่ คลอด คลอด
La.
กรอด เลียดูจูลิน
Tattoo.
เลียดู go พี่ก็ปั่นไปแล้วค่ะ ส่วนแม่ก็ปั่นกับน้องค่ะ แม่ก็ปั่นจักรยาน น้องจูลีนก็นั่งข้างหลังนะคะ ส่วนป้าป้ากับพี่อยู่ข้างหลังเรา กลับบ้านเรา เสร็จห้าโมงครึ่ง อุ้ยแม่จะต้องรีบไปทำงาน หกโมงแม่เริ่มงานจ้ะ วันนี้แบบว่า เวลาช็อตมาก สั่นมาก ห้าโมงครึ่งแม่เลิกงาน เอ้ยไม่ใช่ สามโมงครึ่งแม่เลิกงาน แล้วก็ต้องมางานโรงเรียนลูก งานโรงเรียนลูกเสร็จห้าโมงครึ่ง แล้วแม่เริ่มงานหกโมงจะต้องรีบไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย